สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีฮะ เจอกับเพจของ Man of the Match นะครับผม วันนี้จะเป็นการมาพูดคุยหลังเกมนะครับ เกม แมนยูเจอกับสเปอร์นะครับผมก็รู้สึกผิดหวัง ผิดหวังแบบผิดหวังสุดๆนะครับ กับ กับผลงานการเล่นของของแมนยูนะ เอ่อ ผมว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่ ที่ยังไม่ดีขึ้นจากเกมที่แล้ว เกมที่แล้วเนี่ยโอเคได้สามแต้มก็จริงนะครับ เจอวูฟนะฮะ แต่ว่ารูปเกมอ่ะก็สู้วูฟไม่ได้ แล้วก็ยังดีไม่พอนะครับ ที่จะเป็น เป็น เป็นทีมที่ได้ชัยชนะ แต่ว่าถือว่าโชคดีได้สามแต้มไปนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านก็ยังมีเสียงเชียร์ของแฟนบอลคอยผลักดันอยู่นะครับ แต่ว่าพอเกมนี้มาเล่นนอกบ้าน แล้วก็เจอกับสเปอร์ ซึ่งก็เป็นทีมที่คุณภาพดีกว่าวูฟแน่นอนนะครับ เป็นทีมที่ใหญ่กว่า ตอนแรกเนี่ยแมนยูดูดีมากนะครับ แมนยู แมนยูดูดี สร้างสรรค์เกมได้นะครับ มีโอกาสเข้าทำเยอะ ไม่เป็นการนาโช เป็นแอนโทนี เอ่อ แม้กระทั่งเอง เอ่อ อย่างบรูโน่ก็สร้างสรรค์เกมได้ เมาส์เองก็มีส่วนร่วมกับเกมอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ดีนะครับ ในช่วงแรกๆ แต่ว่าพอผ่านสักช่วงประมาณสัก ยี่สิบ ทีไปแล้วเนี่ย ทีนี้เกมเริ่มมาเป็นของสเปอร์บ้างแล้วนะฮะ สเปอร์ได้มีโอกาสเข้าทำด้วย ได้ ได้สร้างสรรค์เกมได้มากขึ้น ได้มีโอกาสเข้ามาในแดนของแมนยูมากขึ้นนะครับ แมนยูเองเนี่ยส่วนใหญ่ที่หลักๆที่เป็นปัญหาสำหรับเกมนี้เลยนะ หนึ่งคือเรื่องของสภาพร่างกายครับ เรื่องของ energy เรื่องของ physical level เนี่ย ผมว่ายังไม่ดีอ่ะนะครับ มันดู energy ในการที่จะในการ sprint ของนักเตะแต่ละคนอย่างเช่นกานาโชหรืออย่าง แรชฟอร์ดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเคยปี๊ดป๊าดกว่านี้เคยเร็วกว่านี้ แล้วก็แล้วก็กระชากลากเลื้อยผ่านผู้เล่นได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย ก็มันก็น้อยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นอย่างเอ่ออาคาเซมิโร่เนี่ยโอเคผมว่าเขาก็ทำผลงานเขาได้ดีแหละ แต่ว่าจากซีซั่นที่แล้วที่เขาทำได้ได้ดีกว่านี้ที่เราเห็นมาดีกว่านี้ ปีนี้เหมือนรู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ไม่รู้แหละด้วยด้วย pre-season ที่อาจจะเกมเยอะไปหรือเปล่าทำให้โอกาสในการที่จะเติมเรื่องของเอ่อฟิตเนสเข้าไปมันอาจจะน้อยลงไหมหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าดูแล้วยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่สำหรับพละกำลังของนักเตะแมนยูบรูโน่เองที่เคยดูมี energy เยอะๆคนที่ออกไปวิ่งไล่นู่นนี่นั่นตามจังหวะนู่นนี่ก็ก็น้อยลงอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าผมว่าตรงนี้เป็นปัญหา แล้วก็แมนยูเองเนี่ยวันนี้เป็นวันที่เสียบอลเองง่ายเยอะมากๆนะครับ เสียบอลระหว่างทางนะครับ การเลือก choice จ่ายนะครับ การน้ำหนักในการจ่ายบอลหรืออะไรต่างๆเนี่ย บางทีมันดูผิดพลาดไปหลายประการ หลายๆอย่างอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างช่วงครึ่งแรกเนี่ยที่เริ่มเริ่มไม่ค่อยดีช่วงหลังเนี่ยนะครับ ช่วงครึ่งช่วงท้ายๆของครึ่งแรกเนี่ย ก็จะเป็นเพราะว่าแมนยูเนี่ยเสียบอลเองซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้สเปอร์เนี่ยตัดบอลได้ บางทีจะเสียง่ายๆ เสียลูกไม่น่าเสียอะไรเงี้ย แล้วก็ เอาบอลเหมือนครองบอลไว้กับตัวนานไปหน่อยในบางจังหวะเฮ้ยให้ได้ให้ไปก่อนมาให้บอลมันเคลื่อนให้ได้ให้สเปอร์ได้มีโอกาสที่แบบแตกโซนออกมาหรือวิ่งไล่อย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ก็แมนยูไม่ได้ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็แมนยูเองก็มีโอกาสที่จะได้น่าน่าได้ ประตูพอสมควรเหมือนกันอย่าง อย่างจังหวะจุดโทษที่เป็นที่กังขาพอสมควรสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าจากเหตุการณ์จากสถานการณ์ณตอนที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันควรจะเป็นจุดโทษเพราะกานาโชเนี่ยเป็นคนยิงเข้าไป นะฮะยิงเนี่ยลูกฟุตบอลกำลังวิ่งหาประตูนะครับแต่ว่าเป็นโรเมโรที่พยายามจะมาบล็อกแหละแต่ว่ามือเนี่ยเหมือนอยู่ห่างตัวแล้วก็แบบ เอ่อไม่ใช่จังหวะที่เขาเป็นเขาล้มหรืออะไรพยายามจะค้ำพื้นอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นจังหวะที่เขาพยายามจะบล็อกแต่ว่า เขาไม่เห็นบอลแล้วบอลไปโดนมืออะไรเงี้ยซึ่งแล้วบอลก็ฉลับมือออกอะไรเงี้ยซึ่งมันมันเป็นจังหวะทำประตูแล้วลูกมันกำลังวิ่งหาประตูอะไรเงี้ยเนี่ยนี่คือผมรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างชัดเจนพอสมควร ซึ่งโอเคอ่ะไม่ได้ก็ด้วยเหตุผลก็ไหนก็แล้วแต่เราก็ยังไม่รู้เดี๋ยวคงได้มารู้อีกทีตอนหลังแล้วกัน ก็ไม่ได้จุดโทษซึ่งก็เป็นจังหวะที่ เปลี่ยนเกมได้เหมือนกันนะจังหวะจุดโทษนะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็เป็นอย่างลูกโหม่งสองครั้งของมาคัสแรชฟอร์ดครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นจังหวะออฟไซด์ อันนั้นก็เข้าใจได้แต่ว่ามันควรจะโหม่งให้ดีกว่านี้จังหวะที่บรูโน่นะครับหลุด เช็คไลน์ได้ดีแล้วไม่ออฟไซด์ละโหม่งคนเดียวจ่อๆเลยแต่โหม่งออกอันนี้ผมก็ เป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขเลยนะครับแมนยูจังหวะสุดท้ายจังหวะจบสกอร์ซึ่งตอนนี้ ยังไม่เฉียบขาดพอนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะจังหวะของบรูโน่เนี่ย ควรจะทำให้ดีกว่านี้อ่ะควรจะโหม่งให้ได้ลุ้นกว่านี้ติดเซฟหรือชนเสาชนคานอะไรก็ว่าไปแต่ว่าโหม่งออกเองเลยเนี่ยผมว่ามันมันค่อนข้าง ค่อนข้างแย่พอสมควรนะ แล้วก็แบบผมรู้สึกว่าแมนยูคือ มัน lack of energy อ่ะคือ พลังงานในการที่จะแบบไปไล่บอลคืนหรืออะไรเงี้ยบางทีบางจังหวะเนี่ย เห็นได้ชัดเลยบางจังหวะผู้เล่นของสเปอร์พาบอลผ่านมา สองสาม คนแบบง่ายมากอะไรเงี้ยหรือบางทีเลี้ยงตัดเข้าในอะไรเงี้ยคือการที่จะเข้าปะทะเข้าสกัดหรือการที่จะวิ่งไล่วิ่งบีบ pressing เหมือนสไตล์เทนฮากที่ชอบอะไรเงี้ย ก็เห็นเห็นไม่ชัดเจนอะ ว่าจะทำอะไรจะ press จังหวะนี้ไหมบางจังหวะเนี่ยอยู่ริมเส้นละผู้เล่นมีเราผู้เล่นแมนยูมี สองสาม คนแล้วน่าจะบีบได้จังหวะนี้ ก็ปล่อยเขาแกะหลุดออกมาได้เนี่ยซึ่งผมว่ามันเป็น มันเป็นมันเป็นอีกเกมนึงที่น่าผิดหวังพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคจบครึ่งแรกมันก็เสมอศูนย์ศูนย์ไปซึ่งจริงๆแมนยูน่าจะมีโอกาสขึ้นนำแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียประตูเหมือนกัน นะฮะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย จริงๆแมนยูควรจะฉวยโอกาสช่วงนี้นะช่วงที่แมนเอ่อสเปอร์เนี่ย ผู้เล่นตัวรุกอย่างแมดดิสันอย่างเอ่อซอนเฮิร์นมินหรืออะไรเงี้ย เขายังจูนกันไม่ติดแล้วก็เพิ่งเพิ่งเป็นเกมแรกๆที่เขาได้เล่นร่วมกันอะไรเงี้ย แมนยูน่าจะฉวยโอกาสตรงนั้นได้เพราะว่าสเปอร์เองก็ปล่อยโอกาสพลาดไปเยอะเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีโอกาสคุยกับรุ่นพี่ในร้านที่ดูบอลด้วยกันเนี่ยก็บอกว่าคือแมนยูดีกว่าจริงนะช่วงหนึ่งแต่ถ้าจบไม่ได้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์ นะครับถ้ายิงได้สักลูกหนึ่งหรือสองลูกเงี้ยโอเคมันอาจจะคลายความกดดันไปได้เยอะเกมอาจจะออกไปอีกแบบนึงแต่พอจบไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันคือศูนย์ศูนย์มันก็ยังสูสีอยู่อย่างเงี้ยพอจบครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ปุ๊บเนี่ย โอเคคิดว่าเฮ้ยครึ่งหลังคงจะดีขึ้น นะครับน่าจะมีโอกาสที่เทนฮากได้แก้เกมแล้วแล้วก็อาจจะมีพูดคุยมีกระตุ้นนักเตะให้มันตื่นตัวมากกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่ได้มีผลเลยนะครับเพราะกลับลงมาก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับเป็นสเปอร์ซะมากกว่าที่มาบีบ pressing หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่เชิง pressing แต่ว่าเดินขึ้นมาสูงกว่าแมนยูอ่ะนะครับแมนยูเองก็ ยิ่งครึ่งหลังมาก็ยิ่งพลาดเยอะขึ้นนะฮะก็ลูกเดิมๆแบบจังหวะเดิมๆคือเสียเองง่ายระหว่างทางจ่ายติดโดนตัดอะไรเงี้ยซึ่งมันมัน เอ่อเป็นจังหวะที่ไม่สมควรจะต้องเสียแบบนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้ตัวเองเสียโอกาสด้วยหนึ่ง สองก็คือเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้มีโอกาสจังหวะชิงจังหวะโต้โต้กลับอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า มันง่ายจนเกินไปอ่ะกับการเสียบอลแบบนี้อะไรเงี้ยแม้กระทั่งผู้เล่นอย่างบรูโน่ที่เรามองว่าเฮ้ยจ่ายบอลดีๆมี killer pass มีอะไรเงี้ยครึ่งหลังมาคือบรูโน่เองพลาดเยอะนะครับแล้วก็ยังขยันบ่นเหมือนเดิมอ่ะไม่รู้แม่งจะบ่นเหี้ยอะไรบ่นเพื่อนอยู่นั่นเดี๋ยวพูดตรงนั้นพูดตรงนี้แล้วครึ่งแรกก็ไปบ่นผู้ตัดสินก็โดนใบเหลืองซึ่ง กติกามึงก็รู้อยู่แล้วว่า ตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะมันจะไปพูดมากไม่ได้จะโดนใบเหลืองมึงก็ขยันจะพูดแล้วก็โดนใบเหลืองแล้วตัวเองก็เล่นยากแล้วทีนี้แม่งจะเล่นต่อจะพูดจังหวะอื่นก็พูดไม่ได้ไอ้จังหวะหน้าพูดมึงก็ไม่ได้พูดแล้วเพราะมึงโดนเหลืองไปแล้วแรชฟอร์ดเองไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเลยนะฮะซึ่งบอลไม่ถึงเขาด้วยนะครับไม่ค่อยได้อยู่ในจังหวะที่มีโอกาสได้ทำประตู อะไรเงี้ยแล้วก็การที่จะแบบ เอ่ออยู่ในจังหวะที่ได้เปรียบที่ได้ใช้ความเร็วในการที่จะวิ่งแซงกระชากลากเลื้อยผ่านอะไรเงี้ยแทบไม่มีเลยนะครับแรชฟอร์ดวันนี้คือค่อนข้างโดดเดี่ยวแล้วก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากนักอะไรเงี้ยบางทีจะได้บอลทีก็ต้องลงมาล้วงบอลข้างล่างลงมาเล่นด้านข้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ เสียประโยชน์เสียโอกาสแล้วก็ไม่มีจังหวะที่ ได้จบสวยๆสักทีอะไรเงี้ยก็มาจังหวะที่เสียประตู นะครับก็เป็นจังหวะที่ เหมือนเหมือนช่วงช่วงช่วงครึ่งหลังเนี่ย ผู้เล่นริมเส้นของของสเปอร์เนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นมาทำเกมรุกมากขึ้นอะไรเงี้ยจนเป็นคูลูเชฟสกี้ที่ ได้บอลจากด้านข้างแล้วก็ชากตัดเข้าไปแล้วก็ไปไปผ่านบอลด้วยขวามาแล้วก็ฉลับลิซาโดมาร์ติเนส บอลทะลักไปเสาสองแล้วเป็น เป็นซาที่วิ่งเข้ามาเอ่อซ้ำเสาสองเข้าไปอะไรเงี้ยก็เป็นเป็น เป็นจังหวะที่เสียประตูแต่ว่าดูแล้วมันค่อนข้างง่ายไปหน่อยอะไรเงี้ยเอ่อเหมือนคาเซมิโร่เองก็ไม่ได้อยู่ในจังหวะที่พร้อมจะป้องกันแล้วก็ซาก็วิ่งสอดจากด้านหลังเข้ามามามาทำประตูนะซึ่งอาจจะเป็นโชคของของสเปอร์ด้วยเพราะบอลมันฉลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าณ moment นั้นนะมันก็มีผู้เล่นของแมนยูอยู่พอสมควรเหมือนกันที่จะ ช่วยกันเคลียร์หรือพยายามจะสกัดอะไรที่จะบล็อกลูกยิงของซาได้แต่ว่าก็ ก็ เหมือนไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะจะป้องกันอะไรเงี้ย ซึ่งแม่งก็นั่นแหละเป็นที่มาของการเสียลูกแรกนะครับหลังจากนั้นแมนยูพอเสียประตูปุ๊บถ้าเป็นแมนยูสมัยก่อนหรือช่วงก่อนหน้านี้หรือฤดูกาลที่แล้วเสียประตูแล้ว ก็จะพยายามที่จะเออเอาประตูกลับคืนมาหรืออะไรเงี้ยหรือว่า energy ในการที่แบบไปบีบวิ่งไล่ pressing คู่ต่อสู้อะ นี่กลับมาว่าแมนยูไม่มีจังหวะแบบนั้นเลย บอลก็ยังคงช้าเหมือนเดิม แม้ถ้าเปลี่ยนตัวมาแล้วก็ตาม เป็นซานโชลงมา อีริกเซนลงมา เป็นดาโลลงมา ก็แก้ไขถูกจุดเหมือนกันจากที่เราเห็นข้อผิดพลาด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้เกมมันดีขึ้น หรือสภาพทีมมันดีขึ้น บอลมันก็ยังคงช้าอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ออกบอลช้า ตัวผู้เล่นที่จะขยับแบบเคลื่อนที่รับบอลหลังลายบ้างอะไรบ้างไม่ คือผมรู้สึกว่าแมนยูบอลมันหน้าเดียวไปหน่อย พอคนได้คนนี้ได้บอลปุ๊บ ทุกคนจะวิ่งเข้ามา เหมือนวิ่งเข้ามาเอาบอลรับบอล แล้วก็บอลเนี่ยจะออกข้างซะเยอะอะไรเงี้ย โอกาสที่บอลได้ทรูข้างหน้าเนี่ยมันน้อย เพราะว่าหนึ่งคือทำช้า พอสเปอร์ลงมาปิดปุ๊บมันแน่น อ่ะให้ไม่ได้ก็ต้องให้ออกข้าง ฟุตบอลก็จะออกแต่ด้านข้างอย่างเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งไอเดียมันน้อยมาก การยิงไกลก็น้อย บรูโน่ยิงได้ดี เมสันเมาส์ที่ก็เคยมีลูกยิงไกลๆได้ดีก็ไม่ได้ทำไม่ได้ยิงอะไรเงี้ย ซึ่งมันมันความหลากหลายมันน้อยมากในเกมเงี้ย แล้วก็เมสันเมาส์เองเนี่ยคือแทบไม่มีบทบาทเลยนะ โดยเฉพาะครึ่งหลังนี่คือเออเหมือนเซนทรัลก็พยายามจะปรับนะ เอาบรูโน่ไปทางขวา เอาเมาส์ไปขึ้นมาสูงขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือบอลที่จะสร้างสรรค์จากเมสันเมาส์คือไม่มีเลยนะครับ ไอเดียต่างๆเรื่องต่างๆคือเมาส์คือไม่ได้เลย ไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยนะครับ ซึ่งบอกตรงว่าจริงๆเขาควรจะต้องโดนเปลี่ยนออกเร็วกว่านี้นะครับ เพื่อให้เกมมันแบบเอาคนอื่นลงมาปรับจูนหรือว่าเอาคนอื่นลงมาสร้างสรรค์เกมให้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยเผื่อจะมีโอกาสอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นอย่างนั้นเขาก็ได้อยู่พอสมควรเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันแมนยูเองไม่ไม่ได้เรื่องอะเกมนี้บอกตรงโดยรวมแล้วคือ คือไม่ดีนะมีที่ดีๆที่อ่ะมีมีโอนาน่าที่อ่ะออกมาได้จ่ายบอลได้มีทิ้งครึ่งแรกให้กับซานโชสวยๆเตะบอลยาวแล้วก็ออกมาคือจังหวะจ่ายลิงก์ร่วมเล่นกับเพื่อนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีจังหวะช็อตเซฟอยู่บ้างพอสมควร แล้วก็อีกคนนึงที่ดีรู้สึกว่าเป็นเป็นลุคชอที่อ่าจังหวะจากคนดีมีความนิ่ง มีความแข็งแรง แล้วก็อ่านจังหวะในการที่จะบล็อกลูกยิงของซอนเฮืองมิน หรือลูกสกัดลูกอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีอะไรเงี้ยแต่คนอื่นๆก็โดยรวมแล้วก็แบบไม่ได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดีอ่ะเพราะบอลมันแพ้มันไม่ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนอื่นคือมันมันผมว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานเยอะพอสมควรแล้วก็วิธีการเล่นเอ่ยรายละเอียดต่างๆเอ่ยนะครับบอลอยู่กับเราแท้ๆอยู่ๆก็ไปจ่ายให้เขาอะไรเงี้ยการที่จะผมอะ concern ที่สุดเลยวันนี้คือเรื่องของ fighting spirit อะที่จะต้องแบบมาวิ่งไล่บีบ pressing ให้มันเห็นว่าเฮ้ยโดน หนึ่งศูนย์ แล้วเราจะเอาคืนเว้ยแล้วก็มาโดนลูกที่สองก็เป็นลูกที่แบบมันก็เป็นจังหวะผิดพลาดของตัวเองมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วแล้วก็วันนี้เป็นวันที่แมนยูปล่อยให้ผู้เล่นของสเปอร์เนี่ยเฉิดฉายมากโดยเฉพาะครึ่งหลังบิสซูมาเอ่อซาเองเอ่ออูโดกีอะไรสักอย่างแล้วก็มีแบ็คขวาอย่างปอโรมีคูโรเชฟสกี้มีตอนหลังซอนก็ดีขึ้นแมดดิสันเองคือโหโดดเด่นเลยกองกลางสามกองกลางของสเปอร์คือโดดเด่นมากช่วงครึ่งหลังเคาะเล่นกันแล้วคือแมนยูเนี่ยปล่อยให้ผู้เล่นของสเปอร์เล่นได้ง่ายเกินไปแล้วการจะเข้าบีบถึงเร็วการให้เขาแบบออกบอลยากขึ้นอะไรเงี้ยมันแทบไม่มีเลยวันนี้คือ แมนยูเรียกว่าแพ้แบบแพ้ราบคาบทั้งผลการแข่งขัน แล้วก็รูปแบบของการแข่งขันเลยคือสู้ไม่ได้เลย นะครับครึ่งหลังมานี่คือเห็นได้ชัดเป็นหนังคนละม้วนเลยคิดว่าจะดีขึ้นกลับไม่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งก็ผิดหวังนะครับเป็นความผิดหวังที่ ที่แฟนแมนยูต้องเผชิญอีกครั้งหนึ่งกับช่วงต้นฤดูกาลจากที่ปีที่แล้วแพ้ไปสองนัด แพ้ไบรตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดที่โดนยิงยับเลยนะครับแต่ปีนี้ก็เหมือนดีขึ้นสองนัดแรกมีสามคะแนนชนะมาหนึ่งแต่ว่ารูปแบบรูปแบบของเกมก็คือก็คงยังไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะยังคงต้องแบบปรับจูนอีกเยอะเลยอ่ะแล้วแฟนแมนยูเองก็คือคือบ่นบ่นยับอ่ะคือมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย คือก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยนะก็ต้องพยายามแก้ไขกันแล้วกันก็สำหรับแฟนแมนยูก็ก็คงต้องเชียร์ต่อไปแหละนะครับแต่ว่าก็อยากให้มันดีขึ้นเร็วๆแล้วกันแล้วก็ energy ในการที่จะเป็นผู้ชนะมันต้องเยอะกว่านี้หน่อยแล้วก็ ฟุตบอลมันแพ้ชนะกันได้แต่ว่ามันต้องมีเรื่องของ fighting spirit ให้เห็นว่าเฮ้ยมึงพยายามทำนะกูทำอยู่นะเออแต่มันแพ้นะอะไรเงี้ยคือแพ้คนรับได้แต่ว่ามึงต้องสู้ให้เห็นหน่อยนะครับวันนี้คือช่วงยิ่งช่วงท้ายเกมนี่คือเหมือนปล่อยจอยแล้วคือแบบ มายังไงก็ไปอย่างนั้นอะบอลมาก็เล่นไปเรื่อยๆไม่ได้มีไม่ได้มีความ กระหายที่จะเอาประตูคืนอย่างเงี้ยแม้กระทั่งทดเวลาบาดเจ็บสิบนาทีอะ คือช่วงนั้นมันทำประตูได้อะจะตีเสมอก็ยังได้เลยสองประตูมันทำได้ถ้ามึงจะเอาแต่ว่า นักเตะเหมือนมันปล่อยจอยแล้วไงมันก็ไปเรื่อยแล้วไอ้คนได้เล่นบอลมีบอลก็เล่นไปไอ้คนไม่มีบอลแม่งก็เริ่มจะเดินกันแล้วไม่ได้มีการเคลื่อนที่อะไรเงี้ยคือแบบทุกคนมารับบอลใกล้ๆกันหมดผมรู้สึกว่ามัน มันสกัดกั้นง่ายแล้วพอสเปอร์นำสองศูนย์ปุ๊บเนี่ยเขาถอยไปแพ็คปุ๊บเนี่ยคือพื้นที่มันนั่งจบละถ้าคุณไม่พยายามเคลื่อนที่ให้เร็วกว่านี้หรือว่าดึงเขาออกมาหรืออะไรเงี้ยให้เขาโซนแตกเนี่ยคุณไม่มีทางยิงเขาได้เลยแล้วสุดท้ายก็เนี่ยแหละ ต่อให้แบบช่วงท้ายก็จะมีคาเซมิโร่ขึ้นไปมีเปเลสตีลงมาแล้วก็มาลากเลยเกือบได้จุดโทษก็มีคาเซมิโร่มาโหม่งมีบาลานซ์โหม่งถึงมันจะออฟไซด์กันอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่มีลูกเสียหวาดเสียวเลยบรูโน่ยิงฟรีคิกออกอะไรเงี้ยซึ่งมัน เละเทะไปหมดนะครับถือว่าเป็นเกมที่อีกทีมที่อีกเกมที่ก็ค่อนข้างจะ เป็นผลงานที่เรียกได้ว่าห่วยแตกนะครับดีช่วงช่วงเดียวคือช่วงแรกๆช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกหลังจากนั้นมาคือ หนังคนละม้วนก็คือแบบโดนสเปอร์กดโดนสเปอร์สอนบอลเอาง่ายๆนะครับก็เชียร์กันต่อสำหรับแฟนแมนยูแล้วกันนะขอบ่นหน่อยแล้วกันประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวหลังเกมอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นเกมคู่ใหญ่ๆแหละนะฮะคู่อื่นๆก็อาจจะไม่ได้พูดมากนะแต่ว่าก็คงเป็นเกมคู่ใหญ่ๆ ที่ที่เป็นเป็น Talk of the Town เป็นเกมที่น่าสนใจเราจะมาพูดกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะฝากกด ติดตามเพจ Man of the Match ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยมันมีช่องของ Man of the Match ขึ้นมาแล้วนะครับก็ฝากไปดูกันด้วยแล้วก็วันอังคารนี้นะครับสองทุ่มเราจะมีไลฟ์สดกัน ก็จะมี กูรูนักฟุตบอลมาคุยกับเรา นะครับแต่จะเป็นใครนั้นเรายังไม่บอกเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันวันอังคารสองทุ่มครับ Man of the Match ครับฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ